ตอนนี้เราอยู่กันที่บูธซูซูกิในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 43 นะครับ นั่งโต๊ะตรงนี้ผมไม่ใช่พริตตี้นะครับ แต่ว่าผมพามาดูบรรยากาศและรวมไปถึงรถที่ทางซูซูกิเขาจัดทัพมาโชว์ตัวในงานครั้งนี้นะครับซูซูกิถือว่าเป็นแบรนด์รถเล็กที่คนไทยให้ความสนใจแล้วก็เป็นเจ้าของกันเยอะมากนะครับ ช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมามีรถรุ่นหนึ่งที่ถือว่าเป็นดาวเด่นเลย ไม่น่าเชื่อว่ารถคันนี้จะกลับมาเติบโตชนิดที่ว่าทะลุ 100% นะครับ ใช้คำว่าทะลุ 100% เลย นี่คือ Suzuki Celerio Celerio คันนี้ได้รับการตกแต่งพิเศษนะครับเขาเรียกว่าเป็น Classic 69 นะครับ ก็ใช้สีดำเป็นพื้นฐาน แล้วก็ตกแต่งด้วยสีครีม ซึ่งตัดตรงหลังคานะครับ แล้วก็รวมไปถึงล้อที่เป็นในลักษณะก็คือเป็นฝาครอบ และเป็นฝาครอบแบบว่าเหมือนรถคลาสสิกอ่ะ เหมือนคลาสสิกเลย นี่ภายใน ตัว Celerio คันนี้มีการเปลี่ยนสีเบาะด้วย คือจากเดิมเป็นสีดำมาเป็นสีครีมนี่ นะครับ ให้เข้าไปดู <laughs> โอ้โห นี่คือรถ เขาเรียกว่าเป็นอีโคคาร์ที่แบบว่าจะเรียกว่าอีโคคาร์ก็ได้ เพราะว่าคันนี้ราคาสตาร์ทจะอยู่ประมาณ 300,000 ปลายๆนะครับ จบอยู่ 400,000 ต้นๆนะครับ อุปกรณ์ข้าวของที่ให้ถือว่าเป็นรถใช้งานจริงๆ มาตรวัดก็เป็นมาตรวัดเข็มความเร็วนะครับ วิทยุมีให้ซึ่งมี USB มี AUX นะครับ แอร์เป็นแบบมือหมุนนะครับ เกียร์ออโต้นะฮะ เบรกมือเป็นแบบก้านโยก ก็คือนี่คือ รถที่เพียงพอต่อการใช้งานแล้วอะเอาจริงๆนะ ในราคาที่แบบถูกมากๆ และเราไม่แปลกใจเลยที่ หลายคนซื้อรถคันนี้ในช่วงที่เกิดในเรื่องของภาวะโควิด -19 นะครับ เพราะมันเป็นรถที่ถูกมากนะ เอาจริงๆนะ คนก็ให้ความสนใจแล้วก็ถือว่าเป็นรถหนึ่งในรถที่ขายดีมากๆสำหรับ Suzuki นะครับผม แม้ว่าเครื่องยนต์ที่เขาให้เนี่ยจะเป็น 1.0 ลิตร 3 สูบ 68 แรงม้า แต่ถ้าว่ากันในแง่ของการใช้งานนะครับ ใช้งานในเมืองเป็นหลักเลย แทบจะใช้คำว่า 99% Celerio ก็เพียงพอแล้วนะครับ ค่าตัวก็อย่างที่เราบอกไป 300,000 เป็นปลาย 400,000 ต้นๆ ก็เป็นเจ้าของได้แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณมองว่า Celerio เล็กไป คันขวามือของผมครับ นี่คือ Suzuki Swift เป็น Eco Car ที่เรียกได้ว่าเป็นตัวชูโรงของ Suzuki เลยก็ว่าได้นะครับ ใช้เครื่อง 1.2 ลิตร พร้อมแพลตฟอร์ม Heartect นะครับ แรงม้าเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้ปรูดปรานเหมือนรุ่นก่อนนะครับ 80 กว่าแรงม้า แต่ในแง่ของสมรรถนะถือว่าโดดเด่นมากๆ Carsideteam เรา test กันแล้ว และลงความเห็นว่านี่คือ Eco Car ที่มีความโดดเด่นในเรื่องของการขับขี่ ในคลาสเลยก็ว่าได้ คือโดดเด่นมากๆนะ ราคาเนี่ยโอเค แม้ว่าใน Swift รุ่นนี้จะมี 2 รุ่นย่อยให้เลือกนะครับ แต่ในเรื่องของออปชันถือว่ามีความเสมอภาคกันละ ไม่มีรุ่นใดด้อยไปกว่ากันนะครับ ความคุ้มค่าถือว่าเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง ที่เพิ่มเข้ามาสำหรับรุ่นนี้เนี่ยก็จะมี Apple CarPlay นะครับในเครื่องเสียงมี Android Auto พร้อมกล้องมองหลังติดตั้งมาให้แล้วนะฮะหลายคนที่ซื้อ Swift รุ่นแรกไปรู้สึกว่าอุ้ยมีจอแต่ไม่มีกล้องหลังก็รู้สึกว่าเหมือนบางอย่างขาดหายไป คันนี้มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Suzuki Swift นะครับแล้วก็ Suzuki Swift คันนี้ก็ยังได้รับการตกแต่งพิเศษก็คือตัว Classic 69 นะครับซึ่งก็มาจอดโชว์ในบูธด้วย ก็ถือว่าเป็นแนวทางนะ เพราะต้องบอกว่า Suzuki Swift เนี่ยถือว่าเป็นรถที่ คนซื้อไป น้อยคนนะที่จะอยู่ในสภาพแบบอย่างเงี้ยเดิมๆ ต้องมีการเปลี่ยนล้อ ต้องมีการ wrap สี ต้องมีแต่งนั่นแต่งนี่ให้ดู มีความแบบว่าจี๊ดจ๊าดนะครับ คันนี้เน้นใช้งานในเมืองก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ อีกหนึ่งรุ่นครับนี่คือ Suzuki Ciaz นะครับ ซึ่งก็มีการปรับโฉมไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็ปรับโฉมในที่นี้ก็คือปรับในเรื่องของอุปกรณ์รูปลักษณ์หน้าตานิดๆหน่อยๆนะครับ นี่รุ่นนี้อาจจะไม่ใช่รุ่นท็อปแต่ว่าไฟหน้าที่เขาให้คือโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ คือเด่นมากนะครับ แล้วก็คันนี้ยังมีเกียร์ธรรมดาให้เลือกด้วย ซึ่งอันนี้ก็คืออยู่ที่ การใช้งานของแต่ละลูกค้าเป็นหลักนะครับ บางคนอาจจะรู้สึก happy กับการใช้เกียร์ธรรมดา คันนี้ยังมีให้เลือก เกียร์อัตโนมัติ CVT ก็ยังมีให้ด้วยนะครับ จุดเด่นของ Suzuki Ciaz นั่นก็คือเบาะแถวหลังนะครับ อันนี้คือเรานั่งแบบว่าปกตินะ นั่งแบบปกตินะ เนี่ย พื้นที่ขาก็ถือว่าเหลืออยู่นะ โอเค ถ้าเกิดปรับเบาะในลักษณะที่มันแบบพอดีพอดีอ่ะผมว่าน่าจะทำได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองดูซิว่าถ้าเกิดปรับเบาะด้านหน้าเนี่ยพื้นที่จะเป็นยังไง โอ้ เอาจริงนะพอปรับพอดีปุ๊บ เฮ้ยกว้างนะ ที่นั่งกว้างนะ พอแล้วครับผมพอแล้วครับ ไม่ต้องกว้างขนาดนั้นก็ได้ <laughs> เอาแบบปกติมาตรฐาน แต่ก็ถือว่าเฮ้ยนั่งสบายนะถือว่านั่งได้นะ แล้วก็เป็นอีโคคาร์ที่มีที่พักแขนด้วยนะครับถ้าเกิดเผื่อไม่เห็น เราจะกระเถิบไปให้เห็น นี่ มีที่พักแขนด้วย มั่นคงด้วยนะฮะ ไม่ห่อเหี่ยว แก้วน้ำนะครับ มี 2 จุดนะครับ แล้วก็มีด้านข้างนะครับ วางให้ด้วยนะฮะ ถือว่าถ้าเกิดใครที่มองหารถเก๋งนะครับ ประหยัดน้ำมันและนั่งสบายนะครับ ก็ Ciaz ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ มี Apple CarPlay แล้วนะฮะ นี่ ส่วนไฮไลท์ของงานในวันนี้ก็คือ Suzuki XL7 คันที่อยู่บนเวที นี่คือ XL7 นะครับ สีทูโทน คันนี้ราคาอยู่ที่ 789,000 บาทแหมเลขสวยด้วย 789 นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1.5 ลิตร ซึ่งเป็น Heartect ด้วยนะครับ ไอตัว 1.5 ลิตรตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องบล็อกเดียวกับ Ertiga นั่นเอง XL7 ความแตกต่างของมันคืออะไร มันคือรถที่เรียกว่าเป็น Multi Dynamic Crossover นะครับ ซึ่งรถคันนี้ตอบโจทย์ทุกการใช้งานโดยเฉพาะกิจกรรมนะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่ชื่นชอบในเรื่องของการจัดกิจกรรม ไปแคมป์ไปเที่ยวเล่นกีฬาคันนี้ตอบโจทย์ เพราะว่าความแตกต่างของตัว XL7 กับ Ertiga ก็คือในเรื่องของ ความสูงของตัวรถที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ดังนั้นใครที่ชื่นชอบโดยเฉพาะในเรื่องของความอเนกประสงค์ คันนี้ 3 แถว 7 ที่นั่ง และ มีการเพิ่มในเรื่องของความสูงของตัวรถด้วย และชุดแต่งที่มาในลักษณะแบบออฟโรดหน่อยๆ คันนี้น่าสนใจนะครับ ก็ ลองมาดูกันได้ แล้วก็มาทดลองขับที่งานนี้ ที่ Motor Show นะครับ ซึ่ง Suzuki ก็มีทั้ง Swift มีทั้ง XL7 มีทั้ง Ertiga ให้ลองขับด้วยนะครับ อีกคันหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับในงาน Motor Show นั่นก็คือการนำ Suzuki Carry ซึ่งเป็นรถบรรทุกไซส์มินินะครับผม แต่ตกแต่งแบบพิเศษ ซึ่งจะเป็นอย่างไรมา เดี๋ยวเราจะวาร์ปไปดูกันครับ คันที่อยู่ด้านหลังผมนี่คือ Suzuki Carry ที่ collab กับจัมทรา ต้องบอกแบบนี้ว่าของพวกนี้คือ prop นะครับ แต่คันข้างหลังนี่คือไฮไลท์เลย นี่คือรถบ้าน ซึ่งมีความเก๋นะ นี่ มีความแบบว่าเราไปแต่ละที่เนี่ยเราก็สามารถที่จะนี่ จืบ แล้วก็เดินขึ้นชึบ ชึบ ธีมของการตกแต่งเนี่ยคือ feel เหมือนแบบว่าเป็นรถบ้านนะครับ คือต้องบอกว่าคอนเซปต์ของตัว Carry เนี่ยมันไม่ใช่แค่รถที่เอาไว้ใช้ในเรื่องของทำ food truck อย่างเดียว ยังสามารถทำเหมือนเป็นนี่ร้านกาแฟเคลื่อนที่ ซึ่งเอาจริงๆชอบมากนะ ถ้าเกิดคนที่ไม่รู้ว่าซื้อ Carry แล้วจะทำอะไรยังไง แนวนี้ก็น่าสนใจนะครับ บางคนรู้สึกว่าเฮ้ยจะทำเป็น food truck หรือจะเป็นธุรกิจอะไรนู่นนี่นั่น ต้องบอกว่า Carry รถคันเดียวทำได้หลายอย่างมากๆนะครับ นี่ เราไปดูรถบ้านละ เรามาดูในส่วนของเรียกว่าตัวรถ สักนิดนึง Suzuki Carry นี่ถือว่าเป็นรถที่เน้นในเรื่องของการใช้งานโดยเฉพาะเรื่องของธุรกิจนะครับ หลายคนซื้อเพื่อที่จะเอาไปทำ food truck ซึ่งก็เยอะมากนะครับ ก็ต้องบอกแบบนี้ว่าอันนี้เป็นเวอร์ชันที่เขาทำกับทางจัมทราแคมเนสนะครับ ซึ่งก็มีการตกแต่งให้ล้อเข้ากับตัวบ้านด้วยนะครับ นี่ก็เป็นสีครีมดูสวยนะ แล้วก็ที่สำคัญเลยเบาะก็เป็นสีครีม เฮ้ยดูดีแล้วก็พวงมาลัยก็จะเป็นทรงไม้ซึ่งก็จะเป็นทรงคลาสสิกเหมือนรถประมาณ 90นะ80 90 เลย นะฮะซึ่ง Suzuki Carry เนี่ยจะมาพร้อมกับเกียร์ธรรมดานี่ เป็นเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะครับ เน้นในเรื่องของการใช้งานเป็นหลักนั่นเอง ถือว่าถ้าใครที่มองในเรื่องของ food truck นะครับ ธุรกิจเล็กๆนะครับ หรือคนอยากจะทำเป็นรถบ้านก็สามารถทำได้นะครับ ค่าตัว 385,000 บาทสำหรับ Suzuki Carry นั่นเองครับ และนี่คือการพามาชมบูธ Suzuki ในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 43 นะครับ ถ้าใครสนใจไม่ว่าจะ Ciaz ไม่ว่าจะ Swift Celerio XL7 Ertiga และ Suzuki Carry ก็สามารถมาดูกันได้นะครับ ที่งานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 43 นะครับ งานจัดไปจนถึงวันที่ 3 เมษายนนะครับ ถ้าใครสนใจก็มาดูกันได้นะครับ รวมทั้งข้อเสนอพิเศษ ซึ่งคุณสามารถมาดูได้ที่งานมอเตอร์โชว์หรือโชว์รูมซูซูกิข้อเสนอเดียวกันนะครับ นี่คือทั้งหมดของ Carsideteam คลิปในงานมอเตอร์โชว์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกช่องทางของ Carsideteam นะครับ แล้วเจอกันใหม่กับการพาชมรถในงานมอเตอร์โชว์ขั้นต่อไปครับ